โพชฌังคปริตร มหัศจรรย์แห่งพุทธมนต์ช่วยพ้นจากโรคภัย โพชฌังคปริตรซึ่งเริ่มต้นด้วยคำว่า โพชังโข สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย เป็นบทกล่าวถึงธรรมสำหรับความรู้แจ้ง7ประการ คือ สติ ธรรมวินัย วิริยะ ปิติ ปัสสัทธิ สมาธิ และอุเบกขา บทสวดมนต์นี้นิยมสวดให้ผู้ป่วยฟัง เป็นพระสูตรที่นิยมสวดต่อจากองคุลิมานปริตร ซึ่งมีอานุภาพคล้ายกันในด้านช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งตำนานความเป็นมาของบทสวดนี้ ครั้งหนึ่ง สมัยพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวฬุวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น พระมหากัสสปะอาพาธหนัก ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส โดยอาศัยอยู่ในถ้ำ พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จไปเยี่ยม ตรัสถามถึงอาการไข้ ทรงทราบว่า พระเถระมีอาการหนักยังไม่ทุเลาลง จึงได้มีพระเมตตา แสดงโพชฌงค์7ให้ฟังว่า โพชฌงค์7ประการเหล่านี้ เราได้ตรัสรู้ไว้ชอบแล้ว ผู้ใดหมั่นฝึกฝนอบรม เจริญภาวนาเป็นประจำ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้และนิพพาน เมื่อพระมหากัสสปะตั้งใจฟัง ส่งจิตไปตามเสียงสวด พร้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณว่า พระธรรมคำสอนของพระศาสดา เปรียบดังธรรมโอสถอันวิเศษ สามารถนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้ ผลปรากฏว่าเลือดของท่านก็เปลี่ยนสีเป็นปกติ ร่างกายสดชื่น ปราศจากโรคภัย เหมือนหยาดน้ำตกบนใบบัวฉันนั้น อีกคราวหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะไม่สบาย เป็นไข้หนักมาก พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จไปเยี่ยมอาการ ทรงถามว่า พระเถระมีอาการหนักยังไม่ทุเลาลง จึงได้ทรงเมตตาแสดงโพชฌงค์7ให้ เมื่อพระมหาโมคคัลลานะตั้งใจฟัง ส่งจิตไปตามเสียง และน้อมถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผลปรากฏว่าร่างกายสดชื่น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นกัน ส่วนอีกคราวหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงประชวรเอง พระมหาจุนทะได้เข้าไปเฝ้า และสวดสาธยายโพชฌงค์เจ็ดถวาย เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าทรงหายจากอาการประชวรเช่นกัน พระโบราณอาจารย์จึงได้นำเอาเนื้อความของโพชฌงคสูตรที่ 1 ถึง 3 มาประพันธ์รวมเป็นคาถาสำหรับสวด จึงเรียกว่า โพชฌงคปริตร ซึ่งบทสวดนี้นับว่าเป็นบทสวดที่มีความมหัศจรรย์ ใครที่ไม่เคยประสบด้วยตัวเอง จะไม่รู้ว่ามีดีอย่างไร ผู้ป่วยไข้หลายคนพอได้ฟังบทสวดนี้ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ และน้อมตามบทสวด อาการของโรคก็หายไปอย่างอัศจรรย์ เมื่อเราเจ็บกายก็พยายามไปหาหมอเพื่อรักษา โรคบางอย่างเกิดจากอาหาร บางอย่างเกิดจากอากาศ หรือฤดูกาล บางอย่างเกิดจากจิต บางอย่างเกิดจากกรรม บางครั้งเจ็บป่วยใจแต่สบายกาย รักษาอย่างไรก็รักษาไม่หายสักที แต่พอทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวร หรือได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐาน ก็หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ บทสวดบทนี้เป็นการแสดงถึงธรรมะที่เป็นหัวใจหลักของการบรรลุธรรม ผู้ที่จะบรรลุธรรม เกิดปัญญา เกิดฌานรู้แจ้งเห็นแจ้ง ต้องมี7สิ่งเหล่านี้ คือ ความระลึก รู้เท่าทันอารมณ์ มากระทบ รู้ทันปัจจุบัน คือมีสติ ต้องแตกฉานในธรรม รู้แจ้งในธรรม ซึ่งเกิดจากจิตที่หมั่นภาวนาจนรู้แจ้ง ไม่ใช่มาจากการหนังสือ การค้นคว้า มีความภาคเพียรพยายามในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จนสุกงอมเต็มที่ พร้อมให้ผลคือความวิริยะ เกิดเป็นความปิติ อิ่มใจในธรรม มีความสงบ ระงับอย่างเป็นสุขอย่างยิ่ง มีความแน่วแน่ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว และมีความวางเฉย ต่ออารมณ์ที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดี หรืออารมณ์ร้าย บทสวดบทนี้ มีพุทธานุภาพ ช่วยขจัดโรคภัย เกิดความสุขสวัสดี จนมีธรรมเนียมว่า เมื่อใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ก็จะสวดบทนี้ให้ฟัง ซึ่งเป็นทั้งโอสถ และเป็นพุทธมนต์ ผู้ป่วยจะสวดเอง หรือนิมนต์พระมาสวด หรือจะให้ลูกหลาน หรือใครๆ สวดให้ฟังก็ได้ ขณะสวดต้องมีจิตเมตตา ผู้ฟังก็ควรตั้งใจฟังและน้อมจิตไปตามบทสวด ก็จะเกิดอานุภาพในการรักษาโรคภัย จิตใจสดชื่นเบิกบาน เมื่อใจสงบระงับความเร่าร้อนทางใจ อันเกิดจากกิเลสได้ โรคภัยก็หายไปเอง พระสูตรนี้จึงถือว่าเป็นมนต์ต่ออายุ ใช้สวดต่ออายุ คนเจ็บป่วย หายจากโรคภัย การสวดมนต์บทนี้ ทั้งผู้สวดและผู้ฟังต้องน้อมใจตาม เพื่อส่งผลให้เกิดอานิสงส์ คือช่วยดับความทุกข์ ทั้งทางกายและทางใจ เมื่อจิตสงบเกิดเป็นสมาธิ ปิติย่อมมีกำลัง เมื่อนั้นย่อมทำให้เกิดความสุขใจอย่างบอกไม่ถูก ขณะนั้นเอง โรคที่เกิดจากอกุศลกรรม ก็เบาบางลง และหายไปในที่สุด ขณะที่ร่างกายยังแข็งแรง และมีกำลังอยู่นี้ ควรให้เวลากับการสวดมนต์ นั่งสมาธิบ้าง เพื่อเพิ่มพลังให้แก่จิตของเรา หากจิตของเราอ่อนแอ ไม่ได้สั่งสมบุญเลย ย่อมพ่ายแพ้ต่อกำลังของบาปอกุศล ถึงตอนนั้น แม้มนต์ใดก็ช่วยเราไม่ได้
โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปกโพชังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเคสัตตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลา เยนะภิปีริโตจุนทาเถเรนะตัญเยวพนาเปตวานัสาทรังสัมโพจิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานะโสเอเตนะสะ